สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องวีซ่าถาวรหลังได้ NOA 2 แล้วทำอะไรนะคะ วีซ่านี้เป็นวีซ่าสำหรับผู้ที่จะย้ายมาอยู่ประเทศอเมริกา หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนวีซ่า จะได้วีซ่าในพาสปอร์ตสำหรับใช้เดินทางเข้าอเมริกา เดินทางเข้าอเมริกาก่อนวีซ่าหมดอายุ เมื่อเข้ามาถึงอเมริกาและจ่ายค่าผลิตใบเขียวเรียบร้อยแล้ว ใบเขียวจะถูกสั่งผลิตและส่งมาให้ที่อยู่ที่บ้านที่อเมริกา โดยไม่ต้องส่งเอกสารอื่นเพิ่มเติมค่ะ วีซ่าในหน้าพาสปอร์ตใช้แทนใบเขียวได้ 1 ปี ระหว่างรอใบเขียวส่งมาที่บ้าน เข้ามาอเมริกาแล้ว ระหว่างรอใบเขียว ถ้าจำเป็นต้องกลับไทย สามารถเดินทางกลับได้ โดยใช้วีซ่าในพาสปอร์ต เป็นเอกสารที่จะแสดงว่าเราสามารถกลับเข้าอเมริกาได้ เอกสารนี้สามารถใช้ได้ 1 ปี NOA 2 คืออะไร NOA 2 คือจดหมายที่จะได้รับจาก USCIS เป็นฉบับที่ 2 แจ้งว่าเคสอนุมัติ คำว่า NOA 2 นี้ไม่ใช่คำศัพท์ทางการ เราเรียกกันเองให้เข้าใจง่ายๆ คือจดหมายอนุมัติเคสในขั้นตอน USCIS เมื่อเราตรวจสอบสถานะเคสในระบบออนไลน์ แจ้งว่าเคส approve USCIS จะส่งจดหมายไปทางฝั่งผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกา จดหมายฉบับนี้เราได้รับเป็นฉบับที่ 2 จาก USCIS เราเลยเรียกกันง่ายๆว่า NOA 2 เมื่อ USCIS อนุมัติเคส จะส่งต่อเคสไปยัง NVC เมื่อ NVC ได้รับเคสจาก USCIS NVC จะออกเลข case number ที่ขึ้นต้นด้วย BNK และติดต่อไปยังผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกา เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไป NVC จะส่งจดหมายมาให้ผู้ขอวีซ่าที่เมืองไทยด้วย แต่ด้วยการเดินทางของเอกสาร อาจรอถึง 2 เดือนได้เอกสารนี้ หรือเอกสารตกหล่น ไม่มีผลอะไรกับเคสนะคะ เอกสารที่ส่งมาทางจดหมายนี้ คือเอกสารฉบับเดียวกันกับที่ American Citizen หรือผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกาได้รับทางอีเมลเรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาที่ USCIS ส่งเคสมา NVC และ NVC ติดต่อ American Citizen อาจประมาณ 30-45 วัน แต่ในเคสกลุ่มวีซ่าถาวรที่ต้องรอคิวโควต้า จะรอนานกว่านี้ เรามาดูกันนะคะว่าวีซ่าถาวรได้ NOA 2 แล้วทำอะไรต่อบ้าง ผู้ที่รอวีซ่าที่ไทย ถ้ายังไม่มีพาสปอร์ต ไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ตที่จะออกวีซ่าจะต้องมีอายุเหลือไม่น้อยกว่า 8 เดือน ถ่ายรูป 2x2 นิ้วแบบวีซ่าอเมริกา ขอใบรับรองความประพฤติ หรือใบตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้ที่ไม่มีประวัติคดี ใบตำรวจจะออกมาในภาษาอังกฤษ ส่วนผู้ที่มีประวัติคดี ใบตำรวจจะออกมาในภาษาไทย ต้องแปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษด้วย เตรียมเอกสารราชการที่เราจำเป็นต้องใช้ ใบเกิด ใบหย่า ใบสมรส ใบเปลี่ยนชื่อ ถ้ามี เตรียมให้หมดค่ะ เอกสารภาษาไทยทุกอย่างต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ มีผู้รับรองการแปล ปัจจุบันเอกสารบางอย่างทางอำเภอสามารถออกเป็นภาษาอังกฤษได้ ลองติดต่อที่อำเภอดูนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่าย เอกสารที่ทางฝั่งผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกาต้องเตรียม แบบฟอร์ม I-864 กรอกข้อมูลให้ครบ ดูคลิปวิดีโอแนะนำการนับสมาชิกครอบครัวในจุดที่ผิดบ่อยนะคะ เตรียมเอกสารแสดงรายได้ Tax Return เอกสาร Tax ทั้งหมด ปีล่าสุด สแกนเอกสารทั้งหมดเป็น PDF ไว้ เพื่อเตรียมส่งเข้าระบบ NVC เมื่อ NVC ได้รับเคสจาก USCIS NVC จะติดต่อไปยังผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกา ให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไป แต่ผู้ที่รอคิวโควต้าวีซ่าต้องรอต่อไปจนกว่าคิวใกล้มาถึง NVC จะติดต่อให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไปค่ะ ในเคสกลุ่มที่รอคิวโควต้ายังไม่ต้องรีบไปขอใบตำรวจ ยังไม่ต้องรีบทำพาสปอร์ตหลังจากได้ NOA 2 เมื่อคิวโควต้าใกล้มาถึง NVC จะแจ้งให้ดำเนินการขั้นตอน NVC รอเตรียมเอกสารตอนนั้นค่ะ เพราะใบตำรวจและพาสปอร์ตมีวันหมดอายุ NVC จะติดต่อทางฝั่งผู้ยื่นเรื่องที่อเมริกาทางอีเมล แจ้งให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไป ขั้นตอน NVC จ่ายค่าธรรมเนียม กรอกแบบฟอร์ม DS 260 ข้อมูลทางผู้ขอวีซ่าที่ไทย ส่งเอกสารเข้าระบบ NVC คำแนะนำการเตรียมเอกสารส่งเข้าระบบ NVC จะแนะนำในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ